การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขของชาวไทยพุทธและมุสลิม การดำรงความเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีความแตกต่างและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข มีการแลกเปลี่ยนผสมผสานทางวัฒนธรรมซึ่งกันและกันเกิดเป็นความหลากหลายที่สามารถอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนมานานนับศตวรรษ ขอนำทุกท่านเข้าสู่รายการใต้สันติสุขทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย 10 สวท 7 จังหวัดภาคใต้ตอนบน สำนักประชาสัมพันธ์เขต 5
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดภูเก็ต FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ เสนอรายการ ใต้สันติสุข
โอ้โอปากใต้บ้านเรา โอ้โอปากใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา
สร้างรายได้สู่ชุมชน พร้อมสินค้าและผลผลิตทางการเกษตร ระดับส่งออกจาก local สู่ global เที่ยวใต้สุดสยาม เมืองงามชายแดน เที่ยวยะลา
มากันแล้วเหล่าคุณลูกค้าขาของดีของเด็ดมานำเสนอกันวันนี้ เริ่มกันที่กลือโป๊ะปัตตานีข้าวเกรียบเกกู้จากปลาทูสด จัดเต็มโปรตีนกินเพลินๆกันเลยนะคะปลากุเลาเค็มตากใบนาราธิวาสเนื้อหอมฟูเปรี้ยวปากไม่ซื้อไม่ได้แล้วค่ะ นี่เลยค่ะผ้ากอยองาน handmade จากสงขลาและที่สำคัญไก่เบตงก็มานะคะ มาเลยค่ะ CF กันเลยนะคะ CF กันเลยค่ะ
สนับสนุนสินค้าของดีของเด็ดส่งผ่านกำลังใจสู่พี่น้องชายแดนใต้ สำนักประชาสัมพันธ์เขต 5 กรมประชาสัมพันธ์
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่รายการใต้สันติสุขทางสวทภูเก็ต FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ค่ะอยู่กันในวันพฤหัสบดีนะคะช่วงเวลา 18:30 น.ถึง 19 น.ค่ะดำเนินรายการโดยทีมงานสวทภูเก็ตค่ะซึ่งวันนี้อยู่กับดิฉันนภพันธ์พรายพันธ์นะคะคุณผู้ฟังคะสำหรับรายการใต้สันติสุขค่ะคุณผู้ฟังเป็นรายการตามโครงการสร้างความเข้าใจและประสานความร่วมมือทั้งในและนอกจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จะนำเอาเรื่องราวข่าวสารในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะและทุกพื้นที่ของประเทศไทยที่มีการอยู่ร่วมกันแบบพหุวัฒนธรรมเป็นการสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนทั้งในและนอกจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะอยู่ร่วมกันด้วยความสงบสุขร่มเย็นรวมทั้งการหยิบยกแหล่งท่องเที่ยวหรือเรื่องราวที่น่าสนใจในจังหวัดชายแดนภาคใต้มาเล่าเสนอคุณผู้ฟังได้ติดตามรับทราบผ่านรายการใต้สันติสุขทางสวทภูเก็ต FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ
ถ้าพูดถึงชายแดนใต้ ใครๆก็ต้องนึกถึงศิลปวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ มีโบราณสถาน แหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่สวยงาม เป็นพหุวัฒนธรรมที่อยู่ร่วมกันทั้งชาวไทยพุทธ ชาวไทยมุสลิม ในวิถีชีวิตที่อบอวลไปด้วยมนต์เสน่ห์ของชายแดนใต้ ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ และอาหารการกินของคนพื้นถิ่น พร้อมแล้วที่จะต้อนรับทุกคนเข้าสู่สวรรค์ชายแดนใต้
ผมเป็นคนนครสวรรค์มาอยู่ใต้ได้5 ปีแล้วครับ
ปี้ก็มาก๊าขายตี้เบตงนี่เป็น10 ปีมาละเจ้า
เป็นคนยะลาครับ จบมาก็เอาความรู้ที่เรียนมาพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนแหละครับ
แล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็ถ้าบ่ม่วนก็บ่อยู่มาถึงวันนี้เจ้า
ผมมีครอบครัวอยู่ที่นี่ครับ ก็มีความสุขดีนะครับ เพื่อนบ้านทั้งคริสต์อิสลามก็น่ารักกันทั้งนั้น ว่างๆเราก็จะพาเด็กๆไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆครับ
แม่นละเจ้า คนไตนี่เปิ้นตึงนะฮักแต๊ๆนะเจ้า
รู้สึกดีครับที่ใครๆก็มาเที่ยว ก็ประทับใจมากนะครับ คนชายแดนใต้ยินดีต้อนรับ
นอกจากแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามแล้ว นี่เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของเมืองชายแดนภาคใต้ที่คุณสัมผัสได้
ช่วงเกาะติดชายแดนใต้
ค่ะคุณผู้ฟังคะในช่วงแรกเราจะนำเรื่องราวข่าวสารในและนอกพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนรวมทั้งสังคมพหุวัฒนธรรมที่น่าสนใจมานำเสนอคุณผู้ฟังค่ะ
สื่อสารสร้างความเข้าใจสู่การพัฒนาชายแดนใต้กับกรมประชาสัมพันธ์
คุณผู้ฟังคะชายแดนใต้ถือได้ว่าเป็นพื้นที่ความหลากหลายแต่มีหัวใจเดียวกันโดยกระทรวงวัฒนธรรมค่ะได้ชูอัตลักษณ์ซอฟต์พาวเวอร์ส่งเสริมอัตลักษณ์ท้องถิ่นสร้างสังคมพหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็งสู่สันติสุขที่ยั่งยืนค่ะโดยกระทรวงวัฒนธรรมนะคะได้นำซอฟต์พาวเวอร์พหุวัฒนธรรมชายแดนใต้ปี 2568 ค่ะเดินหน้าส่งเสริมอัตลักษณ์ท้องถิ่นและเสริมสร้างความเข้มแข็งของสังคมพหุวัฒนธรรมชายแดนใต้โดยใช้พลังแห่งศิลปะศาสนาและวัฒนธรรมเป็นเครื่องมือขับเคลื่อนพื้นที่ชายแดนใต้ที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางชาติพันธุ์ศาสนาภาษาและประเพณีค่ะซึ่งถูกนำมาร้อยเรียงเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลลิเวล่าท้าลมร้อนประจังหวัดปัตตานีค่ะเทศกาลฟื้นย่านเมืองเก่าเบตงยะลาเทศกาลเรือกอและสีและลวดลายนราธิวาสค่ะรวมไปถึงมีการถอดบทเรียนโครงการในช่วงปี 2567 นะคะพบว่าประชาชนเกิดความภาคภูมิใจในรากเหง้าเกิดการยอมรับวัฒนธรรมที่แตกต่างและก็นักท่องเที่ยวรวมไปถึงนักลงทุนเชื่อมั่นในพื้นที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจที่มั่นคงค่ะในปี 2568 กระทรวงวัฒนธรรมได้เตรียมบูรณาการความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในพื้นที่เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมทางวัฒนธรรมพร้อมผลักดันซอฟต์พาวเวอร์สู่ระดับประเทศความต่างไม่ใช่ข้อขัดแย้งหากคือพลังแห่งความอยู่ร่วมกันเพราะพหุวัฒนธรรมคือเสน่ห์แห่งชายแดนใต้นั่นเองค่ะคุณผู้ฟังคะนั่นคือเรื่องราวดีๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมดึงซอฟต์พาวเวอร์มาเป็นส่วนเชื่อมโยงและสร้างอัตลักษณ์ท้องถิ่นให้มีมูลค่าเพิ่มนะคะแล้วก็สร้างเศรษฐกิจสร้างสังคมที่มั่นคงและยั่งยืนค่ะคุณผู้ฟังคะอีกหนึ่งพหุวัฒนธรรมของจังหวัดภูเก็ตที่ถือได้ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่น่าติดตามและชื่นชมค่ะที่จังหวัดภูเก็ตจะมีการจัดงานเทศกาลภูเก็ต Peranakan Festival 2025 ภายใต้แนวคิดใหม่ Island of Artistic ต้อนรับงาน Thailand Biennale Phuket ที่มุ่งเป้าหมาย World Festival Destination ระดับโลกค่ะพร้อมประกาศศักดาเมนู home cook ในตำนานสู่เมนูโลกนั่นก็คือหมี่ฮกเกี้ยนภูเก็ตค่ะสู่รางวัล Guinness World Record ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่จะมีขึ้นในวันที่ 20 ถึง 22 มิถุนายนนั่นเองค่ะนั่นก็คือพรุ่งนี้แล้วนะคะคุณผู้ฟังคะที่งาน Peranakan Festival 2025 ของจังหวัดภูเก็ตที่จะมีขึ้น 20 นั้นจะมีการเสวนาพื้นที่เสวนา 21 จะเป็นการขบวนที่ยิ่งใหญ่ค่ะเปลี่ยนเส้นทางเพื่อที่จะสานต่อแล้วก็เชื่อมโยง Thailand Biennale Phuket ในปี 2025 นี้ด้วยค่ะแล้วก็ในวันที่ 22 ค่ะบอกแล้วว่าชู เมนูเด็ดนะคะแล้วก็เรียกว่า home cook นั่นเองค่ะนั่นก็คือการผัดหมี่ฮกเกี้ยนภูเก็ตกระทะใหญ่ค่ะเพื่อที่จะสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของคนภูเก็ตค่ะพูดได้ว่าเพอรานาการเป็นหนึ่งพหุวัฒนธรรมที่ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเป็นที่ยอมรับของคนในทั้งในและนอกพื้นที่เลยทีเดียวค่ะแล้วก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจค่ะเพราะว่าในปีนี้สมาคมเพอรานาการกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตและสมาคมทิฟ้านะคะหรือว่าสมาคมการค้าส่งเสริมการจัดมหกรรมและเทศกาลนานาชาติไทยค่ะได้ยกระดับงานเทศกาลโดยคว้ารางวัลทั้งระดับประเทศแล้วก็ในส่วนของ Cultural Excellence ค่ะจากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์หรือ CEA องค์การมหาชนค่ะและอีกรางวัลระดับเทศกาลระดับเอเชียค่ะ Asia Pinnacle Award จากสมาพันธ์ผู้จัดงานมหกรรมและงานเทศกาลนานาชาติเอเชียหรือเอเชียไอฟานั่นเองค่ะภายในงานนะคะปีนี้จะมีขบวนยิ่งใหญ่ในระดับรางวัล Asia Pinnacle Award แล้วค่ะจาก Festival ก้าวสู่ Carnival อย่างสมบูรณ์แบบค่ะกว่า 20 ขบวนเลยทีเดียวค่ะมีการปรับเปลี่ยนเส้นทางนะคะเพื่อที่จะไปชูวงเวียนหอยหรืออนุสาวรีย์เครื่องขุดแร่ดีบุกภูเก็ตค่ะซึ่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญแหล่งเช็คอินสำคัญของคนภูเก็ตนะคะที่อยู่ปลายแหลมสะพานหินค่ะพร้อมปั้นสู่เวทีโลกด้านชุดการแสดงจากหลากหลายเมืองแห่งเพอรานากันทั้งไทยและคาบสมุทรมาลายูค่ะรวมไปถึงประกาศตัวเป็นศูนย์กลางเมืองแห่งเทศกาลเพอรานากันอย่างเป็นทางการค่ะในช่วงวันที่ 20 21 และ 22 นี้ค่ะคุณผู้ฟังค่ะซึ่งได้มีการตั้งเป้าแล้วก็มีการจดจำนวนแล้วก็เปิดรับสมัครผู้เข้าร่วมขบวนการแสดงในปีนี้นะคะมีถึง 2,600 คนด้วยกันค่ะพื้นที่ชมสำหรับนักท่องเที่ยวนั้นเราจัดไว้รองรับถึง 15,000 คนคาดว่าจะสร้างรายได้สะพัดไม่ต่ำกว่า 400 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ฟังคะล่าสุดสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการภาคใต้นะคะหรือ TCEB ได้นำรางวัล Gold Pinnacle Award ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจและเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพอันยิ่งใหญ่ของชาวภูเก็ตและจังหวัดภูเก็ตได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะและนอกจากนั้นค่ะคุณผู้ฟังคะไฮไลท์งานเพอรานากันครั้งนี้นะคะเป็นการจัดงานภายใต้แนวคิด Island of Artistic ต้อนรับงาน Thailand Biennale Phuket 2025 ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปี 2568 ค่ะ และก็เป็นการประกาศศักดาเมนู home cook ในตำนาน สู่เมนูโลกอย่างหมี่ฮกเกี้ยนภูเก็ตค่ะ สู่รางวัล Guinness World Record การรวมตัวของชุมชน ร้านอาหารและสมาคมเชฟกว่า 200 แห่งในจังหวัดภูเก็ต นี่คือส่วนหนึ่งของการอยู่ร่วมกันอย่างพหุวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ สร้างพลังสร้างชิ้นงานที่ยิ่งใหญ่เชื่อมโยงต่อเนื่องเพื่อความมั่นคงมั่งคั่งของคนในจังหวัดภูเก็ตค่ะ เอาละค่ะพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามในช่วงต่อไปของรายการกันค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์
ผมเป็นคนนครสวรรค์มาอยู่ใต้ได้ 5 ปีแล้วครับ
ปี้ก็มาก๊าขายตี้เบตงนี่เป็น10 ปีมาละเจ้า
เป็นคนยะลาครับจบมาก็เอาความรู้ที่เรียนมาพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนเลยครับ
แล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็ถ้าบ่ม่วนก็บ่อยู่มาถึงวันนี้เจ้า
ผมมีครอบครัวอยู่ที่นี่ครับ ก็มีความสุขดีนะครับ เพื่อนบ้านทั้งคริสต์อิสลามก็น่ารักกันทั้งนั้น ว่างๆเราก็จะพาเด็กๆไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆครับ
แม่นละเจ้า คนไตนี่เปิ้นตึงนะฮักแต๊ๆนะเจ้า
รู้สึกดีครับที่ใครๆก็มาเที่ยวก็ประทับใจมากนะครับคนชายแดนใต้ยินดีต้อนรับ
นอกจากแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามแล้ว นี่เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของเมืองชายแดนภาคใต้ที่คุณสัมผัสได้
ตายไปตามเสียงเพลง
มากันแล้วล่ะคุณลูกค้าขาของดีของเด็ดมานำเสนอกันวันนี้ เริ่มกันที่กลือโป๊ะปัตตานีข้าวเกรียบเกกู้จากปลาทูสด จัดเต็มโปรตีนกินเพลินๆกันเลยนะคะปลากุเลาเค็มตากใบนาราธิวาสเนื้อหอมฟูเปรี้ยวปากไม่ซื้อไม่ได้แล้วค่ะ นี่เลยค่ะผ้ากอยองาน handmade จากสงขลาและที่สำคัญไก่เบตงก็มานะคะ มาเลยค่ะ CF กันเลยนะคะ CF กันเลยค่ะ
สนับสนุนสินค้าของดีของเด็ดส่งผ่านกำลังใจสู่พี่น้องชายแดนใต้ สำนักประชาสัมพันธ์เขต 5 กรมประชาสัมพันธ์
จังหวัดชายแดนใต้ปลายด้ามขวาน พื้นที่ที่คนภายนอกต่างมองว่าอันตราย เพราะถูกตีกรอบให้เป็นพื้นที่สีแดง แต่ในความเป็นจริงแล้วกลับซ่อนรอยยิ้มที่เป็นมิตร วิถีชีวิตที่เรียบง่ายของผู้คนเอาไว้ เพียงคุณลองเปิดใจ พื้นที่สีแดงที่ใครต่างมองว่าอันตราย อาจไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ร่วมสร้างสันติสุขเพื่อความสงบสุขจังหวัดชายแดนใต้
พี่บ่าวพี่บ่าวไปเที่ยวบ้านผมไหม
ชายแดนใต้มีดีอะไรเหรอครับน้อง
บ้านผมมีผังเมืองไม่เหมือนใคร บ้านผมมีทะเลหมอกสวยงามมากมาย กายวอดบ้านผมก็ยังมี วัดในหุบเขาก็สวยงาม บ้านผมชายแดนใต้
คุณกำลังฟังรายการใต้สันติสุข FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์
คุณฟังอยู่ในรายการใต้สันติสุขกับดิฉันนวพันธ์พรายพันธ์ในช่วงนี้นะคะเราอยู่กันในช่วงของบอกเล่าชายแดนใต้ค่ะที่จะนำเรื่องราวดีๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มาให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับทราบไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของสถานที่ท่องเที่ยวหรือเรื่องราวความน่าสนใจในต่างพื้นที่ค่ะ
มาร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ ในดินแดนใต้สุดปลายด้ามขวานของประเทศไทย พื้นที่สวยงาม ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ 3 วัฒนธรรมหลัก ไทยพุทธ ไทยอิสลาม ไทยจีน มากด้วยเสน่ห์ชวนค้นหา ชีวิตดีๆที่ปลายด้ามขวานของไทย
ช่วงบอกเล่าชายแดนใต้
ค่ะคุณผู้ฟังคะบอกเล่าชายแดนใต้ในวันนี้คุณนูรีซานเจมาจะพาไปสัมผัสเมืองน่าเที่ยวของชายแดนใต้อีกเมืองค่ะนั่นก็คือปัตตานีค่ะจังหวัดปัตตานีอีกหนึ่งจังหวัดที่น่าติดตามมีเสน่ห์อย่างไรนั้นเราไปติดตามได้จากคุณนูรีซันเจมากับเสน่ห์ปัตตานีดินแดนแห่งพหุวัฒนธรรมที่น่าติดตามเราไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง บอกเล่าชายแดนใต้วันนี้ เราจะพาไปสัมผัสกับเสน่ห์ของปัตตานี จังหวัดที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมอันงดงาม และวิถีชีวิตที่น่าประทับใจกันค่ะ เสน่ห์ปัตตานีดินแดนแห่งพหุวัฒนธรรม ปัตตานีดินแดนที่เป็นเสมือนสัญลักษณ์ของความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่มีอยู่ในประเทศไทย ที่นี่ไม่เพียงแค่มีธรรมชาติที่สวยงาม แต่ยังเป็นสถานที่ที่มีความแตกต่างทางชาติพันธุ์ ศาสนา และวิถีชีวิตของผู้คน หล่อหลอมเข้าด้วยกันจนเกิดเป็นความลงตัวที่ไม่เหมือนใคร ปัตตานีเป็นเมืองที่มีการตั้งรกรากของกลุ่มชนหลายชาติพันธุ์ เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความหลากหลาย ทั้งมุสลิมที่เป็นส่วนใหญ่ ชาวไทยพุทธและชาวจีน ทำให้ที่นี่มีการผสมผสานทั้งภาษาที่หลากหลาย ต่างร่วมอยู่ในพื้นที่เดียวกัน และไม่เพียงแค่การอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงการเชื่อมโยงและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่สำคัญต่อการพัฒนาในทุกๆด้านของชีวิต หากคุณมาเยือนปัตตานีในช่วงเทศกาลต่างๆ เช่น วันตรุษอีดหรือฮาริรายา วันขึ้นปีใหม่จีน หรือวันสงกรานต์ คุณจะได้เห็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความยินดีและความเคารพซึ่งกันและกัน ระหว่างผู้คนที่มาจากหลากหลายศาสนาและวัฒนธรรม วันตรุษอีดหรือฮาริรายาเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดสำหรับชาวมุสลิม การละหมาดที่มัสยิดเต็มไปด้วยผู้คนที่มาร่วมเฉลิมฉลอง หลังจากนั้นจะเป็นการเยี่ยมบ้านญาติๆพูดคุยและมอบของขวัญให้แก่กัน เพื่อแสดงความรักและความสัมพันธ์อันดีระหว่างสมาชิกในครอบครัวและเพื่อนฝูง ในขณะเดียวกันวันขึ้นปีใหม่จีนก็มีการเฉลิมฉลองที่เต็มไปด้วยสีสัน การแต่งกายด้วยชุดสีแดงที่เป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีและความเจริญรุ่งเรือง การไหว้บรรพบุรุษเพื่อเคารพและขอพรให้กับครอบครัว การเฉลิมฉลองด้วยอาหารจีนที่อุดมไปด้วยรสชาติ ทั้งขนมหวานและอาหารที่มีความหมายทางศาสนา และสำหรับวันสงกรานต์ปัตตานีก็ไม่เคยพลาดในการเฉลิมฉลองประเพณีสงกรานต์ด้วยการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ การเล่นน้ำสงกรานต์และการรวมตัวกันของครอบครัวและเพื่อนฝูง เพื่อเฉลิมฉลองวันปีใหม่ไทย โดยเฉพาะในหมู่บ้านเล็กๆ ที่มีผู้คนร่วมมือร่วมใจทำบุญและแบ่งปันช่วงเวลาแห่งความสุข การเฉลิมฉลองในแต่ละเทศกาลในปัตตานีไม่เพียงแค่สะท้อนถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรม แต่ยังทำให้เรานึกถึงความสามัคคี ความเคารพซึ่งกันและกันในสังคมที่หลากหลายนี้ และเมื่อคุณมาที่นี่คุณจะได้สัมผัสกับวิถีชีวิตที่ไม่เหมือนใคร ชาวปัตตานีทุกคนดูเหมือนจะใช้ชีวิตได้อย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและมิตรภาพ ทุกๆการพบปะไม่ว่าจะเป็นตลาดในวัดหรือในมัสยิดล้วนสะท้อนถึงการที่ผู้คนอยู่ร่วมกันได้อย่างเป็นธรรมชาติ ทั้งในด้านความเชื่อและวิถีชีวิต ปัตตานีเป็นเหมือนแหล่งที่รวมวัฒนธรรมจากหลากหลายแหล่งเข้าด้วยกัน ตั้งแต่ยุคสมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน ความแตกต่างที่กลับไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ผู้คนแยกจากกัน แต่มันกลับกลายเป็นสิ่งที่เติมเต็มและเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับชุมชน ความเข้าใจในความหลากหลายนี้ คือเสน่ห์ที่ทำให้ปัตตานีมีความพิเศษอย่างที่ไม่มีที่ไหนเหมือน ปัตตานีดินแดนแห่งพหุวัฒนธรรมที่ซ่อนเสน่ห์ไว้ในทุกความแตกต่าง เป็นสถานที่ที่ไม่เพียงแต่คุณจะได้สัมผัสกับความงดงามของธรรมชาติ แต่ยังได้เรียนรู้ถึงการอยู่ร่วมกันอย่างเข้าใจ และเต็มไปด้วยความเคารพ ปัตตานีเต็มไปด้วยเสน่ห์ที่กำลังรอคุณมาพบเจอประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร ถ้ามีโอกาสได้มาแล้ว อยากให้ไปสัมผัสทุกที่ของปัตตานี เพราะทุกที่ล้วนมีเสน่ห์ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวจากบอกเล่าชายแดนใต้ สำหรับวันนี้ดิฉันนริสันเซมะก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
มาร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ ในดินแดนใต้สุดปลายด้ามขวานของประเทศไทย พื้นที่สวยงาม ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ 3 วัฒนธรรมหลัก ไทยพุทธ ไทยอิสลาม ไทยจีน มากด้วยเสน่ห์ชวนค้นหา ชีวิตดีๆที่ปลายด้ามขวานของไทย
มากันแล้วล่ะคุณลูกค้าขาของดีของเด็ดมานำเสนอกันวันนี้ เริ่มกันที่กลือโป๊ะปัตตานีข้าวเกรียบเกกู้จากปลาทูสด จัดเต็มโปรตีนกินเพลินๆกันเลยนะคะปลากุเลาเค็มตากใบนาราธิวาสเนื้อหอมฟูเปรี้ยวปากไม่ซื้อไม่ได้แล้วค่ะ นี่เลยค่ะผ้ากอยองาน handmade จากสงขลาและที่สำคัญไก่เบตงก็มานะคะ มาเลยค่ะ CF กันเลยนะคะ CF กันเลยค่ะ
สนับสนุนสินค้าของดีของเด็ดส่งผ่านกำลังใจสู่พี่น้องชายแดนใต้ สำนักประชาสัมพันธ์เขต 5 กรมประชาสัมพันธ์
ผมเป็นคนนครสวรรค์มาอยู่ใต้ได้ 5 ปีแล้วครับ
ปี้ก็มาก๊าขายตี้เบตงนี่เป็น10 ปีมาละเจ้า
เป็นคนยะลาครับจบมาก็เอาความรู้ที่เรียนมาพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนเลยครับ
แล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็ถ้าบ่ม่วนก็บ่อยู่มาถึงวันนี้เจ้า
ผมมีครอบครัวอยู่ที่นี่ครับ ก็มีความสุขดีนะครับ เพื่อนบ้านทั้งคริสต์อิสลามก็น่ารักกันทั้งนั้น ว่างๆเราก็จะพาเด็กๆไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆครับ
แม่นละเจ้า คนไตนี่เปิ้นตึงนะฮักแต๊ๆนะเจ้า
รู้สึกดีครับที่ใครๆก็มาเที่ยวก็ประทับใจมากนะครับคนชายแดนใต้ยินดีต้อนรับ
นอกจากแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามแล้ว นี่เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของเมืองชายแดนภาคใต้ที่คุณสัมผัสได้
ค่ะคุณผู้ฟังคะคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการใต้สันติสุขได้ทางสวทภูเก็ต FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ค่ะในช่วงเวลาดีๆทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตค่ะสำหรับวันนี้รายการใต้สันติสุขหมดเวลาลงแล้วค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังจากคุณผู้ฟังทุกท่านดิฉันณวพันธ์ พรายพันธ์และทีมงานสวทภูเก็ตต้องขออนุญาตลาคุณผู้ฟังไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ถ้าพูดถึงชายแดนใต้ ใครๆก็ต้องนึกถึงศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ มีโบราณสถาน แหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่สวยงาม เป็นพหุวัฒนธรรมที่อยู่ร่วมกันทั้งชาวไทยพุทธ ชาวไทยมุสลิม ในวิถีชีวิตที่อบอวลไปด้วยมนต์เสน่ห์ของชายแดนใต้ ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ และอาหารการกินของคนพื้นถิ่น พร้อมแล้วที่จะต้อนรับทุกคนเข้าสู่สวรรค์ชายแดนใต้
มากันแล้วล่ะคุณลูกค้าขาของดีของเด็ดมานำเสนอกันวันนี้ เริ่มกันที่กลือโป๊ะปัตตานีข้าวเกรียบเกกู้จากปลาทูสด จัดเต็มโปรตีนกินเพลินๆกันเลยนะคะปลากุเลาเค็มตากใบนาราธิวาสเนื้อหอมฟูเปรี้ยวปากไม่ซื้อไม่ได้แล้วค่ะ นี่เลยค่ะผ้ากอยองาน handmade จากสงขลาและที่สำคัญไก่เบตงก็มานะคะ มาเลยค่ะ CF กันเลยนะคะ CF กันเลยค่ะ
สนับสนุนสินค้าของดีของเด็ดส่งผ่านกำลังใจสู่พี่น้องชายแดนใต้ สำนักประชาสัมพันธ์เขต 5 กรมประชาสัมพันธ์
ธรรมนูญหมู่บ้านก้าวดีหรือฮูกุมปาการเป็นหนึ่งในแนวทางขับเคลื่อนสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เกิดจากความเห็นพ้องร่วมกันของหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานความมั่นคงและผู้นำศาสนาจากการหารือร่วมกันภายใต้การรับรองโดยศูนย์ประสานงานสำนักจุฬาราชมนตรีประจำภาคใต้ สมาคมสถาบันการศึกษาปอเนาะจังหวัดชายแดนภาคใต้และสมาพันธ์กรรมการอิสลามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ประชาชนในพื้นที่ให้การยอมรับโดยฮูกุมปากัตเป็นภาษามาลายูถิ่นคำว่าฮูกมแปลว่ากฎระเบียบส่วนปากัตคือความร่วมมือฮูกมปากัตจึงหมายถึงความร่วมมือในการดูแลสังคมหรือชุมชนหมู่บ้านที่ทุกคนในชุมชนร่วมกันคิดร่วมกันกำหนดโดยไม่ขัดต่อหลักศาสนาเพื่อทำให้หมู่บ้านเกิดสันติสุขอย่างมั่นคงด้วยกระบวนการขับเคลื่อนธรรมนูญหมู่บ้าน9ด้าน9ดีคือ 1. การเป็นคนดี 2. มีปัญญา 3. รายได้สมดุล 4. สุขภาพแข็งแรง 5. สิ่งแวดล้อมสมบูรณ์ 6. สังคมอบอุ่น 7. หลุดพ้นจากอาชญากรรม 8. จัดตั้งกองทุนพึ่งตนเองและดีที่ 9 กรรมการหมู่บ้านเข้มแข็ง
ดังนั้นฮุกุมปากัดคือช่องทางคือเครื่องมือ ดึงความร่วมมือของทุกภาคส่วน มาแก้ไขปัญหาให้ตรงกับความเดือดร้อนของชาวบ้าน ในแต่ละดี นะครับในแต่ละดีให้ตรงกับบริบทและเกิดจากความร่วมมือของชุมชนด้วยไม่ใช่ทหารตำรวจฝ่ายปกครอง ทำแต่กำนันผู้ใหญ่บ้านอิหม่ามประชาชนไม่ยอมรับ เพราะฉะนั้นการร่วมมือต่างๆตอบโจทย์ปัญหาตอบโจทย์ความต้องการ และดึงการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนลงไปงบประมาณต่างๆที่มีลงมาก็จะตอบสนองความต้องการและปัญหาของชาวบ้านได้อย่างทั่วถึงครับขอบคุณครับ
หลายหมู่บ้านหลายชุมชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่นำฮูกุมปากัตธรรมนูญหมู่บ้านก้าวดีมาใช้เริ่มเห็นดอกผลจากกฎของชุมชนแล้วเช่นการเอาจริงกับการปฏิเสธการขายน้ำกระท่อมในชุมชนจารูตลาดเก่าอำเภอเมืองจังหวัดยะลาขณะที่บ้านกม38หมู่6ตำบลไอเยเวงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาที่กำลังจะเริ่มนำฮูกุมปากัตมาใช้โต๊ะอิหม่ามบ้านกม38บอกว่าชาวบ้านเริ่มเข้าใจความจำเป็นของการมีและใช้หลักฮูกุมปากัตมากขึ้นโดยเรื่องที่จะนำฮูกุมปากัตมาใช้แน่ๆคือการแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน
เราจะทำให้หมู่บ้านของเรานี่จะ พัฒนา ในด้านวิชาการในด้าน อะไรวัฒนธรรม ในด้านสังคมอะไรเนี่ยเราต้องให้เกิดเรื่อง ฮุกกลมปากัดก่อน
ค่ะ
ในเมื่อฮุกกลมปากัด คลอดเมื่อไหร่ผมว่า แน่นอนครับ
ค่ะ
หมู่บ้านนี้จะ ขับเคลื่อน ไปข้างหน้าครับ
การขับเคลื่อนสันติสุขสู่พื้นที่ชายแดนใต้ด้วยฮูกุมปากัตธรรมนูญหมู่บ้านก้าวดียังสอดคล้องเชื่อมโยงกับสภาสันติสุขตำบลและคณะกรรมการหมู่บ้านที่มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนเพื่อให้การแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพผ่านการดูแลชุมชนด้วยกฎกติกาของชุมชนหมู่บ้านที่ไม่ขัดต่อกฎหมายบ้านเมืองและหลักศาสนาโดยหน่วยงานราชการในพื้นที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนเพื่อให้การแก้ไขปัญหาและการพัฒนาพื้นที่เกิดผลเป็นรูปธรรมและยั่งยืน
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดภูเก็ต FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์
โอ้โอปากใต้บ้านเรา โอ้โอปากใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา
สร้างรายได้สู่ชุมชน พร้อมสินค้าและผลผลิตทางการเกษตร ระดับส่งออกจาก local สู่ global เที่ยวใต้สุดสยาม เมืองงามชายแดน เที่ยวยะลา
มากันแล้วล่ะคุณลูกค้าขาของดีของเด็ดมานำเสนอกันวันนี้ เริ่มกันที่กลือโป๊ะปัตตานีข้าวเกรียบเกกู้จากปลาทูสด จัดเต็มโปรตีนกินเพลินๆกันเลยนะคะปลากุเลาเค็มตากใบนาราธิวาสเนื้อหอมฟูเปรี้ยวปากไม่ซื้อไม่ได้แล้วค่ะ นี่เลยค่ะผ้ากอยองาน handmade จากสงขลาและที่สำคัญไก่เบตงก็มานะคะ มาเลยค่ะ CF กันเลยนะคะ CF กันเลยค่ะ
สนับสนุนสินค้าของดีของเด็ดส่งผ่านกำลังใจสู่พี่น้องชายแดนใต้ สำนักประชาสัมพันธ์เขต 5 กรมประชาสัมพันธ์
ถ้าพูดถึงชายแดนใต้ ใครๆก็ต้องนึกถึงศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ มีโบราณสถาน แหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่สวยงาม เป็นพหุวัฒนธรรมที่อยู่ร่วมกันทั้งชาวไทยพุทธ ชาวไทยมุสลิม ในวิถีชีวิตที่อบอวลไปด้วยมนต์เสน่ห์ของชายแดนใต้ ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ และอาหารการกินของคนพื้นถิ่น พร้อมแล้วที่จะต้อนรับทุกคนเข้าสู่สวรรค์ชายแดนใต้